<laughs> มามามาพี่น้อง กินข้าว อืมส้มตำ อืม ปลา อืมต้ม ครับครับพี่น้อง
อืม
อืม
อีกเครื่องนั้นสิทอดกับผัดกะเพรานั่น
อืม ตำบักหุ่ง
มาแล้ว
อืม อืมมายังลูก อืม เดี๋ยวปอปลาใหม่ เออ เอาลูกเอา แซ่บปะ อืมให้มันเย็นก่อน
โอ้โหคือเขาอ่ะ
อืม เบิดละ <laughs> แนมหน้าพอดีละ พอเป่าให้อยู่เอ้า <laughs> หิวแห้งลืมเอิ้นเลย มาเด้อยายแดง น้องปูน้องติ๊ก น้องปุ๋ยป้าเพ็ญ น้องปู ยายลัดดา เจ้กุ้ง ล้างนิ้ว น้องรถ น้องหนึ่ง มื้อใดน้อหนึ่งสิกลับมาอุบลเนาะ
บอกพ่อติล่ะ
มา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  มาติเลยลูก ไปเขายังกำลังอะ <laughs> มาเร็ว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 อืมมา
ไปเร็วแม่สิพากินแล้วแม่สิพาไปเบิ่งหมอลำนี่ว่า
เร็วเร็วเร็ว
มันยังมาอื้อเลยเราเนี่ย
มามามา
ไปเบิ่งหมอลำจักตังใส่ พี่ซื้อกินแล้วก็มา ทำได้เห็น นี่เรา
อืม
เดี๋ยวนี่มันเป็นเดินจังซี่แหม เนี่ย คือยังเราเคยผ่านอยู่นะ บ่แม่นแม่นบ่
เดินอยู่มองได้วะ
เนาะคือยังเราคุ้นๆอยู่เนาะเธอว่าบ่ เนาะ
เออ
เอาใส่เออไว้หั้นก็ได้ คุ้นบ่เพิ่นว่า เสี่ยงไปอยู่บ่วะ
ฮะ
เสี่ยงไปอยู่บ่วะ เดี๋ยวถ้าไปมื้ออื่นเทื่อเดียวเลยบ่ ลูกกินมันเป็นก็สิมาตักให้ลูกกิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้มปลาก็แซ่บ
เนี่ยซุมื้อเพิ่นเฮ็ดเป็นฉันบ่ได้เฮ็ดคือแต่ก่อนจ้า เพิ่นสิพาไปอยู่
อืม
เพิ่นสิพาไปอยู่
ไปก็ไป
เพิ่นว่า ไปรอหาข้าวเดียว
อืม
อันนอกสวนบุ เอามื้ออื่นโอ้เพิ่นเข้าเครื่องมื้อเนาะ
อืม
มา มาตีหนึ่งก็ได้ แม่นบ่
อืม มื้ออื่นวันเสาร์แม่นบ่อืม ไปมื้ออื่นก็ได้
เขาจัดใส่พนักงานค่ะเนาะ
หึ
เขาจัดใส่พนักงานดูค่ะ
เลิกงานแล้วต้องไปแต่เว็นๆเลิกงานแล้วไปเลย
หือ
มาเอาแล้วก็ไปเลย ไปซั่นบ่มีบ่อนรถจอด อย่าลืมว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ยบ่เกี่ยวสาวใดก็บ่เกี่ยวดอก
อืม คนหลายมันบ่มีบ่อนรถจอด
ไปซื้อกินแล้วก็มา
นั่นแหละ
บ่ได้ว่าสิไปเบิ่งหมอลำสิไปซื้อกินแล้วก็มา
บ่อนย่างนั่นมันเตี้ย
ย่างเฮ็ดหยังล่ะไปซื้อกินแล้วก็มา
นั่นแหล้วทางรถจอดนั่นติ เห็นบ่คราวที่แล้วเนี่ย
เพิ่นเลิกงานมาจักทุ่ม
หึ
เลิกงานมาจักทุ่ม
เดี๋ยวส่ำเก่านี่
โอ๊ย
อืม
ไปฮอดหม้องพอดีเขาก็ปิดละ
หึ
อาหารมันก็เต็มแล้ว
อืม
เพิ่นพาเขาไปนี่ก่อนสิเติมน้ำมันให้ ร้อยเดียว หือ จ้างมาหลาย
ว่า ตักหัวข่าว่าแม่นตอนปลา ยำหัวข่า
โอ้
นึกว่าแม่นตอนปลานิล
ตัวยังมีแต่หัว
อืม
อีกครึ่งหนึ่งเขาจะไว้ทอด
อืม
อันเขาฟันครึ่งออกก็คือ ใช่เพิ่นว่าเขาเฮ็ดให้แล้วนะ
อืม
เขาเอาเกล็ดออกกับไส้ออกซื่อซื่อเขาบ่ได้คั่วนะ
บ่มันบ่ได้สับให้บ่
เพิ่นบอกว่าจั่งใดอะ
สับต้มบ่ อืม อืม อยู่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะครับมักกดไลค์กดแชร์แหน่สวัสดีครับ